เหยื่อที่ใช้วันนี้นะครับ ก็จะใช้เป็นเหยื่อ อะไรอะฟูจิคาวะเนี่ยเป็นเหยื่อตัวเล็กๆนะครับหางกลับนะทรงหางกลับนะครับหางใหญ่ๆอืม มาว่ะ ครับจุดไปเลยครับ อยู่อยู่ จังหวะพอดีเลยเออกัดอีกแล้วโอเค นี่ครับโอ้โหสองตัวติดติด โอ้นี่กัดอีกแล้ว โอ้ โอ้ตัวนี้มุดครับ โอ้กัดครับ <laughs> โอ้กัดครับกัดครับ อยู่ นี่ไง สวัสดีนะครับนานาทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับก็ ประมาณบ่ายสองนะออกมาหาปลาช่อนกันนะครับก็เป็นคลองตะเหมืองนะพอดีเห็นเขาลอกครับผมก็เลยลองแวะตีนะ ลอกๆนะครับก็เดี๋ยวลองมาลุยกันครับวันนี้สำหรับปลาช่อนช่วงบ่ายๆชุดที่ใช้วันนี้นะครับเราก็จะใช้เป็นคันเอ่อคอยวูนะครับสี่ขีดสิบนะแล้วก็เป็นลอกอาบู บี เอฟ เจ็ดนะครับก็เดี๋ยวตกเป็นสไตล์ Texas Rig เหมือนเดิมนะ เหยื่อที่ใช้วันนี้นะครับ ก็จะใช้เป็นเหยื่อ อะไรอะฟูจิคาวะเนี่ยเป็นเหยื่อตัวเล็กๆนะครับหางกลับนะทรงหางกลับนะครับหางใหญ่ๆ เนี่ยลักษณะเหยื่อก็จะเป็นหางกลับนะครับก็จะใหญ่ๆนิดนึงนะครับตัวก็นี่ ยางก็ค่อนข้างดีนะ ก็ตัวเบ็ดที่ใช้นะครับก็จะใช้เบ็ดประมาณเบอร์สองนะเท็กซัสเบอร์สองนะครับตะกั่วผมใช้เป็น สองจุดเจ็ด นะครับ นี่ครับเกี่ยวแบบเท็กซัส ครับพอดีเลยนะข้อสุดท้ายพอดีเลยปั๊บนี่ครับ เหน็บนิดนึงป้า ได้แล้ว ดู ตัวเล็กนะแต่หางใหญ่นะครับก็เลย น่าจะ work นะ ลำตัวค่อนข้างเล็กครับแต่หางแบบใบเบลอเลย โอ้ยชันสวยอยู่ครับ เมื่อเช้าอากาศประมาณสิบแปดองศานะก็เลยไม่ได้ออกนะครับ มาออกช่วงบ่ายแทนนะโหไม่ไหวครับแล้วลมพัดเห็นไหมสังเกตลมนะ ลมมันแรงนะครับ ก็เลยแบบโอ้โหออกช่วงบ่ายแล้วร้อนดีกว่าครับอากาศ อุ่นๆขึ้นมานิดนึงนะครับ คิดว่าเช้านี้ปลาช่อนก็น่าจะกัดยากนะ อ่ะเดี๋ยวลองเดินดูครับ น่ามีตัวนะ เออคันคู่นี้นะครับผมไม่เคยเอามาประกบกันนะ ปกติมันจะประกบกับตัว Alpha Air นะครับ Alpha Air Alpha Air สีเขียว ก็วันนี้อยากลองเอามาประกบกับหมุนซ้ายดูนะ เผื่อแบบ มันจะ work นะ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ก็เหยื่อตระกูลหาง GRUB นะครับเล่นได้หลาย action มากนะครับเพราะว่าหางค่อนข้างพลิ้ว จะเล่นเป็นแบบเป็นกออย่างเดียวก็ได้นะยกยกกระดก เนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยหน้ามีตัว ตึ๊บตึ๊บ หน้าสวยนะ อากาศมันหนาวครับตอนเช้า <laughs> อันนี้ก็อุ่นขึ้นมานะคิดว่าปลาช่อนน่าจะ ดีขึ้นนะ อืมน่าจะดีกว่าช่วงเช้าอ่ะช่วงเช้าหนาวจัดเลยครับ สิบแปดองศานะกรุงเทพนะ สิบแปดองศานะครับ นี่ก็รอออกบ่ายนะครับให้อากาศมันแบบเออ คลายหนาวสักหน่อยนะเผื่อปลาช่อนมันขึ้นมานะครับ ยังเงียบอยู่นะ ไม่มีตัว น่ามีตัวนะ อืม มาว่ะ จุบจุบไปเลยครับ อยู่ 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 อือหือนึกว่าตัวใหญ่ โอ้โหมาอย่างเร็วครับ ไซส์สองขีดครับผม นี่นะปลาช่อนคลองนะครับกัดนี่ดูเข้าใต้คางนี่หลุดยาก เดี๋ยวปล่อยไปครับ เออปลาช่อนตัวไม่ค่อยเย็นนะ หางนี้ค่อนข้างพลิ้วครับน่าจะชอบมากเลยหางทรงนี้ อ้ายปล่อยหน่อย เอออ้วนนะ อ่ะปล่อยไปครับผม นี่นึกว่าตัวใหญ่ครับมันพุ่งมากัดแบบ แบบอะไรนะ แรงๆไงนะ อ่ะมาตัวแรกเปิดเกมเร็วครับ เนี่ยหมอบอยู่ตามเนี้ยผมคิดว่า ปลามันแบบ มันนอนอยู่ตามนี้นะ แบบ อุ่นอะ เพราะน้ำน่าจะเย็นนะครับ เนี่ยมันก็มานอนอยู่ตามแนวนี้แหละแนวสาหร่ายแนวอะไรครับ จังหวะพอดีเลยเออกัดอีกแล้วโอเค นี่ครับโอ้โหสองตัว สองตัวติดติด สองตัวติดติด ไวจัด โอ้โห มายังไงครับสองตัวติดเลย <laughs> นี่พาอยู่ตามนี้หมดเลย สองตัวครับ อันนี้ถือว่าไซส์ดีกว่าตัวเมื่อกี้นะครับนิดนึงขึ้นมานิดนึงเมื่อกี้มันสองขีดนี่สองขีดครึ่ง แต่แต่ตัวนี้นะครับเหยื่อเราขาดเลย อันนี้เข้าเข้าเข้าปากบนนะ อ๋อ นี่ครับตัวดีกว่าเมื่อกี้นะ โอ้เลือดเลือดเลือด อ่ะเดี๋ยวปล่อยไปครับผม ไป ไปนู่นสิ ผมมีสองสีนะครับแต่อันนี้มันเป็นเลมอนขาวนะ เดี๋ยวใช้สีนี้ก่อน เออ อะไรวะ กัดดีเฉย กำลังจะบ่ายสองนะ แสดงว่าอากาศแบบดีขึ้นนะครับดีกว่าอากาศเย็นๆนะ หาต่อครับผม นี่แถวนี้แสดงมันต้องมี นี่ครับเคาะๆตามแนวเนี่ย โอ้นี่กัดอีกแล้ว เอ้า โอ้ตัวนี้มุดครับ โห โอ้โหตัวนี้มุดต่อ สามไม้สามไม้ เฮ้ย ทำไมมีปลาเยอะจัง เดี๋ยวลองใหม่ครับ เมื่อกี้มันไปอ้อมตอนะ เฮ้ย งงเลยครับ ไม่ต้องปล่อยให้มันลึกนะครับคือเนี่ยเลาะตามพวกผักมาเลย เอ๊ะไปไหนแล้วหลุดไปตัวเดียวนะเกีย หมดแล้วเหรอ <laughs> กัดที่เดียวๆกันเลยที่เดียวกันเลยตรงนั้นนะ ลมมาครับอุปสรรคคือลม แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราค่อยเดินตีกลับนะ เดี๋ยวเราเดินไปตรงนี้สักนิดนึงเดี๋ยวไปดู เนี่ยตรงตลิ่งโล่งๆเนี่ย จะมีตัวไหม โอ้แนวนี้น่าโดนนะ ไอที่เป็นตลิ่งเป็น น้ำเอ่อๆขึ้นไปแบบนี้นะ ถ้าไม่มีใครกวนนะปกติอะถ้ามีปลาช่อนนะมันจะขึ้นไปนอน ลักษณะของหมายแบบเนี้ยค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าไม่มีใครกวนนะคือถ้าตีไปเนี่ยส่วนมากมันจะมีตัวนะ อาจจะตัวเล็กตัวใหญ่นะครับแต่ส่วนมากจะมีนะครับลักษณะของหมายแบบนี้นะ เขาชอบนะครับคือถ้าเป็นชันๆแบบนี้ ชันๆตรงๆเนี้ยไม่ค่อยชอบไปแต่ถ้าเป็น slope สไลด์แบบเอียงๆเฉียงๆอะ ปลาช่อนนี้ชอบมากชอบนอนแบบนี้มาก ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ หยุดนิดนึงก็ได้ครับไม่จำเป็นต้อง รีบกอรีบอะไรนะหยุดจังหวะนิดนึงก็ได้ครับ ลองเปลี่ยน action action นิดนึงนะครับเผื่อเขา ชอบ action แบบนี้มากกว่าหยุดนิดนึงเคาะๆจึ๊กจึ๊กจึ๊ก ไม่มีตัว อาจเช้าๆอาจจะมีคนมาเล่นแล้วนะ โอ้โห ข้างในนี้ตกไม่ได้เลยนะครับผม <laughs> เป็นผักปอดนะผักตบอะ <laughs> ข้างในก็โอ้โหเป็นดอกเนนะ อืม ข้างในตกไม่ได้เลยครับ ก็เดี๋ยวออกไปข้างนอกแล้วกัน เป็นผักตบแล้วก็ข้างในมันเป็นดอกดอกอะไรไม่รู้ดอกไหนเราดอกใหญ่ๆอ่ะก็ลำบากครับตีไม่ได้หรอก ไปไป เดินออกไปแล้วก็ลองตีแล้วเหมือนเดิมครับ โอ้กัดครับ <laughs> โอ้ ดูตัว นิดเดียวครับ อยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวปล่อยไปครับตัวที่สามโอ้ เรียกปลาช่อนได้ไหมเนี่ย <laughs> ตัวเย็นเฉียบเลย โอ้ย ไปแล้วไปแล้ว ก็สรุปนะครับได้ไปสามตัวนะตัวเล็กตัวหนึ่งครับแล้วก็หลุดไปสองตัวนะ โอเคครับเดี๋ยวเราย้ายคลองกันดีกว่า ก็เดี๋ยวเลาะๆไปเรื่อยๆครับ ก็ขยับมาที่คลองสารลอยครับผม ประมาณบ่ายสามยี่สิบ ก็เดี๋ยวรีบหาปลากันเลยครับเดี๋ยว ห้าโมงมันก็เดี๋ยวหนาวปลาก็ไม่ค่อยกัดอีก มีช่วงเวลาที่มันแบบ ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะสำหรับการหาปลาช่อนนะครับ ปลาช่อนคลองหายากครับ สปงสภาพอากาศนะมีผลหมดครับ เมื่อเช้าก็หนาวจัดผมก็ไม่ออกนะ <laughs> ไม่ไหวครับไม่ไหว อากาศแบบ น่านอนนะเปิดประตูเปิดประตูมาดูเนี่ยโอ้โหนอนเลย <laughs> วันนี้ไม่ตกแล้วอ่าเหมือนจะมีตัวหนึ่งนะครับขยับอยู่ แต่คิดว่าตัวไม่ใหญ่นะเราลองตีซ้ำอีกทีหนึ่งครับ อืมไม่รู้จะกัดหรือเปล่านะโอ้โหตีไม่ดีครับ เราต้องตีขึ้นมุมอีกฝั่งหนึ่งนะ เพราะเมื่อกี้มันขยับอยู่ ตกใจไปแล้วมั้งป่ะเนี่ย อืม ไม่เอาครับ น่าจะตกใจไปแล้ว อืม อันนี้ไม่ใช่นะ ไอตัวแรกตรงนั้นนะใช่ครับ แต่คิดว่าตกใจไปแล้ว ตุ๊บ เงียบครับ เหลี่ยมสวย เหลี่ยมสวยไม่มีป่า อู้กัดครับกัดครับ อยู่ นี่ไงโอ้ยมาแล้ว ใส่ดีใส่ดีครับ ตอนแรกกัดทีแรกไม่โดนครับตามมาซ้ำจนได้ โอ้ใส่เท่าเดิมเลยครับสามขีด ได้แล้ว <laughs> ใส่ประมาณสามขีดครับผมนี่ถือว่าไซส์ดีนะนี่มา แจ๋วเลยนะ แต่คงต้องปล่อยไปครับโหดู ปลาตัวเย็นปลาตัวเย็นเฉียบไปอะ <laughs> เย็นเลยนะ เย็นเฉียบเลย ว่ามันไม่ค่อยอยากกัดอะ เออ เดี๋ยวปล่อยไปครับผม ปล่อยไปครับ ครับสวัสดีครับโดนไหมครับ
ยังไม่เจอไซส์เลยครับพี่
หนาว <laughs> เนี่ยดูดิเหลี่ยมสวยๆแบบนี้นะ จริงต้องมีตัวหนึ่งอะแบบถ้าเรามาตีอะเราแบบ มันต้องเจออย่างน้อยตัวหนึ่งอะต้องมีเหลี่ยมแบบเนี้ยถ้าเป็นจังหวะปกตินะ จังหวะน้ำแบบปกตินะ อันนี้ก็มีคนเดินก่อนหน้าเราไปแล้วคนหนึ่งอันนี้เขาก็มาตีเก็บแล้วนะ เออ ก็สายคลองมันก็จะประมาณนี้นะครับคนมันก็จะ ค่อนข้างเยอะครับเพราะว่า สำหรับผมคลองมันเดินสนุกไงมันเดินเพลินๆนะครับชิวๆนะ ส่วนปลานี่ผมให้แบบ จังหวะครับ จังหวะใครดีก็เจอครับ อันนี้นะครับมันเป็นหมายลอกใหม่นะ เนี่ยลอกเนียนๆเลยนะ แต่ปลาไม่มี อุ้ยมีทักมันบอกปลาไม่มีกัดเลยเว้ย โอ้โหตัวใหญ่ด้วย อืมเสียดายครับวัดไม่อยู่ โอ้โหนี่ย้อนมาไกลเกินครับ โอ้โหพลาดครับ ไม่สีเหยื่อสีนี้เราไม่หมานวะ เออไม่อยู่เฉย มันอุตส่าห์กัดแล้วครับเมื่อกี้บอกมันนะ เออมันไม่มีปลา กัดต่อหน้าเลยนะ มันก็ไปเลย อืม ไม่อยู่เฉยครับ โอ้พลาดง่ายๆเลย ไม่เอาแล้วนะครับทรงเนี้ย วัดหลุดวัดหลุด จะบ้าตาย สำหรับวันนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะก็จบกันที่อันนี้คลองน่าจะคลองวัดแก้วอะไรสักอย่างจำไม่ได้นะมันเข้าซอยหกเอ็ดนะครับ ก็ประมาณห้าโมงครึ่งโอ้หาตัวโคตรยากดูหมายโคตรสวยแต่ไปแต่ละที่นะแต่หาตัวโคตรยากนะ วันนี้ก็เล่นเป็นเจ้าเหยื่ออ่า เดี๋ยวนะ เป็นเหยื่อหางกั๊บนะครับ ก็สีเนี้ยเออวันนี้สีเดียวกันดีสีเนี้ยสวยแต่ไม่ได้ตัวเลย โอเคนะครับก็เดี๋ยวต้องขอตัวลากันไปก่อนนะก็หนาวครับอากาศไม่ค่อยดีไม่เอ่ออากาศมันไม่ค่อยเป็นใจนะครับก็สภาพอากาศมันหนาวๆนะปลาก็ไม่ค่อยเอาเหยื่อนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับขอตัวลากันไปก่อนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ